สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็พบกับวินดี้เองนะคะ ก็ เดี๋ยวดี้เนี่ยจะพาไป ดูนะคะ อ่าโหมด AfterMath นั่นเองเนาะ โหมด AfterMath เนี่ยจะมีแบบว่า ปืนนะคะ ปืนใหม่ มีการแบบว่าชุบชีวิต มีการให้เล่นห้อยโหน เออ ห้อยโหนอะไรนะ เดี๋ยวต้องรอดูกัน แล้วก็ฉากในเกมน่ะ ก็คือจะเป็นแผนที่ของโหมดรีวิกนั่นเองเนาะ แต่ว่า หลายๆอย่างในเกมเนี่ยถูกปรับไปเป็นแบบว่า ก็คือเขาจะมีเป็นภูเขาไฟที่ระเบิดไปแล้วนั่นเอง นั่นหมายความว่ามันเป็นแผนที่รีวิกที่ เอ่อ เหตุการณ์น่าจะแบบเหตุการณ์หลังจากภูเขาไฟระเบิดเป็นควันหลงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถึงแม้ภูเขาไฟจะระเบิดไปแต่เราก็ยังต้องเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดต่อไปนั่นเอง ทีนี้เวลาจะเข้าโหมดนี้นะคะ กดไปที่มุมซ้ายนะคะ ที่มีให้เลือกโหมดนะ จิ้มเข้าไปเลย เลือกอันที่สองนะคะ ด้านซ้ายนะ เขียนว่าไม่จัดอันดับจิ้มเข้าไป เห็นไหมมันจะอยู่อันแรกเลย AfterMath ระบบอาวุธปืนใหม่ อ่ะ เขาบอกเห็นไหม การระเบิดภูเขาไฟบนรีวิกนะคะ ทำให้หิมะละลาย อ่า นี่นะคะ ระบบปืน แล้วก็มีระบบแบบ ชุบเสาขึ้นมา ชุบเพื่อนขึ้นมา มีให้ห้อยโหนนะคะ มีซื้อของจากร้านค้า แล้วก็มีโล่นั่นเองเนาะ ก็เลือกที่ AfterMath กันเลยนะคะ ตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวไปรอดูกันเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่าสนุกมากแน่นอน ไปกัน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด AfterMath นั่นเอง หน้าตานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแมป Livik เนาะ แต่เป็น Livik ที่ไม่มีน้ำแข็งแล้วนั่นเองนะคะ เห็นเหมือนรูปหัวใจสีเขียวไหมคะตรงนี้ ก็จะเรียกว่าเขาเรียก เอ่อ หอส่งสัญญาณนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆเลย ก็คือเสาชุบชีวิตนั่นเอง เออ เพราะว่าถ้าดูจากชื่อนะคะ ตรงนี้ ไหนดีวะ อ่ะ ด้านซ้ายบนนะคะ ดูไปที่ด้านซ้ายบนเนาะ ก็จะเห็นรูปหัวใจสีขาวแล้วก็ตัวเลขเนาะ หนึ่ง อ่า นั่นหมายความว่าตายได้หนึ่งครั้ง ฟื้นได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะ ก็คือตายแล้วฟื้นได้หนึ่งครั้ง ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเลยดีกว่า ในส่วนของโหมด AfterMath นะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุด ให้ซื้อของด้วยนะคะ เป็นร้านค้าเนาะ ก็คือฟาร์มเหรียญ เก็บเหรียญภายในเกมเนี่ย แล้วก็เอามาเลือกช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ สิ่งที่ติดตัวมาให้จนตอนโดดถึงพื้นก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีของติดตัวมาให้เป็นสะพายพื้นฐานเล็กน้อยนะคะ เป็นในส่วนของ First Aid แล้วก็ Bandage เนาะ แล้วก็ทางด้านของโบ โบ โบ ทุย เป็นทางด้านของโล่นั่นเองนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราฟาร์มของตอนคร่าวๆกันก่อนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของปืน ปืนเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นปืนที่มีการปรับอัปเกรดมาเป็นพิเศษ ก็คือ มันจะเป็นปืนที่ยิงแล้วมีความนิ่งมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่อให้ไม่ใส่ของของแต่งเนี่ย ปืนก็จะนิ่งมากๆอยู่แล้วนะคะทุกคน ดูนะ อันนี้คือโนของแต่งนะ สโคปอันนี้ก็คือติดมาให้กับปืนอยู่แล้วนะคะทุกคน ตัวสโคปเองนี่ก็เขาก็จะบอกว่าเพิ่มการควบคุม แล้วก็มีฟีเจอร์เสริมก็คือเหมือนกึ่งๆแบบว่าเป็นช่วยเล็งนะคะ ทั้งที่แบบเราอาจจะไม่ได้ใช้ช่วยเล็งนะคะ แต่ตรงนี้เหมือนจะมีช่วยเล็งมาให้อยู่แล้ว อ่า เป็นฟีเจอร์เสริมนะคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่า damage จะลดลงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ เป็นเหมือนแบบข้อแลกเปลี่ยนกันไป บอทในโหมด AfterMath นะคะ จะเหมือนคนมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ตกใจกันได้ เฮ้ย นี่ไง อันนี้คือเหรียญนะคะ นี่นี่เหรียญที่เอาไปซื้อของในร้านค้าได้ เก็บสะสมไปได้เลย อ๋อ แล้วก็กระเป๋าในโหมดนี้นะคะ ก็จะมีความกว้าง มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถจุของได้เยอะกว่าโหมดปกติเนาะ ส่วนตัวร้านค้านะคะ เราดูได้บนมินิแมปเลยเนาะว่าจะมีเป็นรูปรถเข็นนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเอง นี่ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ตู้ซื้อของนะคะ กดเข้าไป ตอนนี้เรามีเหรียญแค่สิบแปดเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีของขายเยอะมากๆเลย แต่จะมีขีดจำกัดสำหรับบางปืนนะคะ พวกปืนพิเศษทั้งหลายเนาะ ก็จะมีขีดจำกัดเนาะว่าแมตช์นึงเนี่ยซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะคะ จากทั้งแมตช์เลยนะ ไม่ใช่ทั้งตู้นะ เออ นี่นะคะ ก็จะมีของขายประมาณนี้ น้องมาแล้วดูนะ ก็คือปืนเราอ่ะเบาลง แต่ว่าสังเกตไหมตอนยิงนะคะ มันจะขึ้นเป็นตัวเลข นั่นคือ damage นะคะ ที่เข้าไปใส่ตัวละครหรือตัวศัตรูตัวบอทนะคะ ที่เรายิงไปเนาะ ก็คือจะ อ่า ร้อย damage นั่นแหละ ก็ถึงจะน็อกใช่ไหม ถ้าเรายังไม่ถึงร้อย damage น้องเขาก็จะไม่น็อกนะ อันนี้เมื่อกี้อาจจะเป็นปืนที่แบบดูเบา น่าจะไม่ดีดอะไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนดู อื้อหือ อ่ะ ทีนี้นะคะ เพื่อนตายทำไงดี เออ ด้านบนนะคะ ด้านซ้ายมือเห็นปะ รูปหัวใจสีขาวจะบอกว่าเราสามารถดึงเพื่อนขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้เราจะไปด้วยความรวดเร็วนี่ นี่คือเขาเรียกว่า zipline นะคะ เราสามารถดูบน minimap ได้ว่ามีเส้นผ่านตรงไหนบ้าง เราก็กดไปเลย ปึ๊บ มันก็จะโหนไปนะคะ มันเร็วกว่าวิ่งอยู่แล้วอันเนี้ย ก็แนะนำให้โหน zipline ดูได้นะคะ ว่าเส้นทางไปตรงไหนได้บ้าง แล้วเราก็รีบไปดึงเพื่อนที่เสานะคะ หรือหอส่งสัญญาณนั่นเอง นี่นะคะหอเรียกกลับ
I'm recalling a teammate.
เราก็จะเรียกเพื่อนกลับมาได้ครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้
Thanks.
เห็นปะ ตรงหัวใจสีขาวเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์แล้วนะคะ ก็นั่นหมายความว่าถ้าตายอีกครั้งหนึ่งไม่ฟื้นแล้วนะ เฮ้ย ไม่ล่วงเว้ย เอือ ตุย
Don't give up.
ตุย
Your teammates need you.
ตุยสมปรารถนา ยืนดึงอีกฝั่งหนึ่งส
I'm recalling a teammate.
ิ โอ้โห นั่นไง นั่นไง
Thanks.
มาแล้ว โอเค เห็นไหม ชื่อเราหัวใจสีขาวนั้นก็จะเป็นศูนย์ นี่ อันนี้โอกาสฟื้นครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ ถือว่ามาแก้ตัวเลยทีเดียว เคลียร์ไอ้เต้ามนุษย์นี่ก่อน เข้ามาแล้ว เออ โอเค <sighs> เรียบร้อย นี่ มีให้รู้เลยถึงช่วงท้ายเกมเนี่ยแหละ